รู้สึกดีใจที่ได้มาที่นี่ค่ะ เพื่อนที่นี่ก็น่ารักดีค่ะ สามารถเข้ากันได้ในระยะเวลาสั้นๆ
เพื่อนอยู่เนี่ยโอเคกันทุกคนเลย ครูทุกคนสอนโอเคหมดทุกคน เนื้อหากระชับ แล้วก็ความเร็วในการสอนพอดีมาก
ก็ตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะ ก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำตั้งหลายอย่างเลยอะค่ะ แล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ มันก็ทำให้เราผูกพันกับเพื่อนมากขึ้น ส่วนสิ่งที่หนูประทับใจมากที่สุดก็คืออาหารค่ะ อร่อยมากค่ะ
ก็มาค่ายนี้ก็รู้สึกดีมากครับ ได้มิตรภาพกับเพื่อน เพราะว่าช่วงเวลาพักเราก็จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาเรียนเราก็จะปรึกษากันเรื่องความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกนะคะที่เข้ามาค่ายนี้ก็คือ ตอนแรกคิดว่ามันจะเครียดมาก แต่ว่าพอเรียนแล้วมันก็แบบคือเราแยกได้ค่ะว่าเรียนคือเรียนเล่นคือเล่นพอพักอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นวอลเลย์กันค่ะ แล้วก็ครูสอนสนุกมากค่ะ อาหารอร่อยมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าอืมค่ายให้อะไรเยอะมากครับ แบบได้คุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ต่างสถาบันแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันว่าแบบมีเทคนิคอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อืมครูที่สอนก็ตลกดีครับ
อยู่ที่ค่ายนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าหนูได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะแยะเพราะว่ามีประสบการณ์กับเพื่อนมากขึ้นด้วย แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนเยอะแยะค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันดูอบอุ่นดีค่ะ
ก็รู้สึกดีครับ ที่นี่อาหารอร่อยครับ มีที่ออกให้ออกกำลังกายด้วยครับ การเรียนก็ดีครับ ครูสอนตลกสนุกตลกมากครับทำให้ไม่ง่วงครับ ก็เพื่อนๆตั้งใจกันมากครับ เห็นแล้วก็มาอยู่กับเพื่อนๆที่ตั้งใจนี่ก็แบบรู้สึกว่าต้องกระตุ้นตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะก็รู้สึกดีอะค่ะ ได้มาเรียนที่นี่แบบได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้แบบเออก็โอเคดีค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับก็มาค่ายนี้ก็รู้สึกดีนะครับ คือคุณครูก็สอนเก่งแล้วก็สอนสนุกทุกคนครับ แล้วก็ได้ได้รู้จักเพื่อนๆหลาย ๆ คนจากต่างโรงเรียนต่างจังหวัดบ้างก็ดีครับผม
ค่ะก็รู้สึกดีกับ The Act อะค่ะ เพราะว่าไม่เคยมาเข้าค่ายที่ไหนเลยพอมาเข้าค่ายนี้ค่ายแรกก็รู้สึกดีแบบว่าครูก็เป็นกันเองแล้วก็มี trick อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเนื้อหาสรุปดีค่ะ ชอบค่ะ
ก็มาเข้าค่าย The Act นะคะก็ได้แบบได้เจอเพื่อนใหม่แบบ แล้วทีนี้ครูก็มี trick ต่างๆ ให้ให้หนูได้จำค่ะ แล้วก็เออเพื่อนที่นี่น่ารักดีค่ะ แล้วก็อาหารอร่อยด้วยค่ะ
ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยค่ะ
ก็เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแล้วก็ครูก็เป็นกันเองค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ค่ายนี้คือเหมือนว่าสร้างกำลังใจให้ อีกขั้นหนึ่งค่ะ เพื่อประสบความสำเร็จในการเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ก็คือมาเรียนที่ The Act นะคะ ก็รู้สึกดีนะคะ ตอนแรกก็คือแบบมาวันแรกก็อยากกลับบ้านแต่พอวันสุดท้ายแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านเพื่อนๆแบบอยู่กันแบบอบอุ่นมากเลยค่ะ
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น